ฝากความรักไว้ที่ปลายฟ้า ฝากเวลา ช่วยเก็บรักษาไว้ให้ ฝากความดี ที่ยังหลงเหลือในใจ ฝังฝากไว้ในแผ่นดิน ก่อนที่สิ้นลมปราณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ธำรงแห่งธรรม คือสถานน้อมนำการทำความดี มีเมตตากรุณาปราณี เหงื่อความงามแห่งความดีเพื่อประชาชน พลังสมองสองมือใจเสียสละ เป็นมิตรต่อประชาผู้ทุกทน ไม่แบ่งชั้นวันนาร่ำรวยยากจน พิทักษ์สิทธิประชาชนด้วยความเท่าเทียม คือประทีปส่องแสงจากใจสู่ใจ อุทิศกายวาจาใจด้วยรักเต็มเปี่ยม ยิ้มพิมพ์ใจให้คนไข้ยากใครมาเยี่ยม คือหัวใจเตรียมความพร้อมรับใช้มวลชน บริการแบบองค์รวมร่วมใจยึดมั่น เป็นปณิธานสัตยาบันสัญญาอีกหน แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปี่ยมรักล้นด้วยอุดมใจ ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงต้องรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลาย เพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ แม่น้ำโขงน้ำมูลเกื้อกูลหล่อเลี้ยงนานมา คำสัญญา หัวใจไม่เคยเสื่อมสูญ ปัญญาต้องงดงามดุจดังสีเหลืองดอกคูณความสุขสมบูรณ์ยั่งยืนและคงทน ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมันคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลายเพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
เก้าเก้าศูนย์มากกว่านะผม
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
แค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน ใจได้มาไหมเพราะมันไม่มีสัญญา เจอแค่ของ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยเดินไปมาขอก็ขอเข้าทางเราเออ อยากบอกได้ไหมถึงบ้านให้รีบโทรมา ไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา มีแค่ หน้า ใจคงฝากอยู่ หากเธอเพิ่งทิ้งคงไม่ว่าดีไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแรกใจไว้ก่อน แต่ ได้ยินเสียงโทรสาย แต่ว่าไม่บอก แต่ตอนนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการน้ำฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาไปใจเก็บรักษา ลงจะลงใจ มีแค่ หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ไม่รักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงซะเลยนะผู้ชายก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มันสั่งจะตายก็รักที่ได้ Let's go.
มาตื้อมาตื้อความรักคือชื่อมาตื้อดีกว่า ตัวน้องเป็นสาวถึงคราวอกหักจะพอใจบอกรักหลายครั้งจากใจ จากมันตั้งพอได้หลายใจก็ต่างคนก็ต่างไปตัวไผตัวมันอกหักละครั้งนี้จะบ่ทุกข์และจะบ่โศกอันนี้แต่โยกโยกโยกให้โลกไปสุดท้ายให้แต่อาตื้ออาตื้ออย่างนี้ก็ตื้อบอกกัน
หยุดอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบยังไม่จบครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะบัตรที่จบเราบอกกันเลยอ่าครับขอเสียงปรบมือให้กับทางด้านของ นักแสดงจากโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีวรรัตนารามครับ
ธานีทันตแพทย์หญิงน้ำเพชรตั้งยิ่งยงเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสุทธินันท์บุญมีที่เคารพอย่างสูง ดิฉันทันตแพทย์หญิงน้ำเพชรตั้งยิ่งยงในนาม คณะกรรมการจัดงานและผู้ร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันหัวใจโลกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ใครขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ดิฉันใคร่ขอนำเรียนถึงความเป็นมาของการจัดงาน ดังนี้โรคหัวใจและหลอดเลือด เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัย รวมทั้งผู้หญิงและเด็ก โดยมีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด ล้านคนในทุกๆปี ส่วนใหญ่ของพลเมืองที่เสียชีวิตมักเกิดก่อนจากวัยอันควร คือก่อนอายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงของวัยทำงานและเป็นหลักของครอบครัว ทำให้ครอบครัวต้องขาดกำลังสำคัญ เกิดเป็นผลกระทบต่อสถานะ ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงทางอารมณ์ของสมาชิกในครัวเรือน และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองรองจากโรคมะเร็ง
ท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ที่ร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการเดินเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันหัวใจโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับหรือ World Heart Day สองพันสิบสาม ในวันนี้ ก็อยากจะฝากพวกเรานี่ที่มาเดินรณรงค์กันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะผู้ผู้ใหญ่ นะครับ นะครับไม่ว่าจะเด็กนะครับเยาวชนเราก็ดีเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการป้องกัน อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับจำเอาไว้พระพุทธเจ้าท่านสอนมีเงินมาสิบล้านแต่ท่านเดินไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคหัวใจก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราอโรคยาปรมาลาภาไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐทุกคนปรารถนาสิ่งใดที่ชอบที่ควรก็ขอให้สมความปรารถนาในทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดการเดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันหัวใจโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีณ บัดนี้สวัสดีครับ
ข้างล่างไม่ได้สนใจข้างบนแล้วครับขณะนี้ครับกำลังออกลีลาครับ เป็นเป็นเรื่องเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดินลอยสู่คน
ที่แบบนี้ต้องมีรางวัลนะครับต้องมีรางวัลด้านหน้าเนี่ย เอามาจองเลยนะครับมาจองเลยถ่ายรูปแน่นอนนะครับ
มา มา พ่อ
บริเวณด้านหน้านะคะโชว์ได้เลยค่ะ
เห็นเนี่ยมึงแล้วเป็นขาหมูวิไลนะครับ
ข้างบนก็เลิงล่าด้านล่างก็รื่นเริงนะครับ เพื่อหัวใจที่แข็งแรง
เรียนท่านประธานนะครับทุกท่าน ผมพูดถึงโรคนิดนึงนะฮะว่า พวกเราดีใจที่คนเจ็บหน้าอกแล้วหมอเขาให้ยาหรือว่า เอาเข้าห้องสวน หลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนแล้วคนไข้ก็ ดีขึ้นปลอดภัยใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งทำให้คนไข้เนี่ย รอดพ้นจากอันตรายได้แต่แต่ พบว่าอย่างไรก็ตามคนที่ป่วยโรคหัวใจมากขึ้นทุกปีทุกปีจนกระทั่งหมอที่คอยช่วยชีวิตคนไข้ก็ทำไม่ไหวเหมือนกันดังนั้นทั่วโลกก็จะบอกว่าป้องกันดีกว่าเพราะว่าเราไปมัวรักษาตอนหลังก็ไม่หมด คนที่ อายุมากขึ้นแล้วก็เบาหวานมากขึ้นความดันสูงน้ำหนักตัวเกินก็จะป่วยโรคหัวใจในที่สุดดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะยาหรือเครื่องมือแพงหรือดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ยังต้องการลงทุนพื้นฐานในการป้องกันโรคนะครับ
สรุปว่าการป้องกันนี่ดีกว่าการรักษา
ใช่
ต้องป้องกันตัวเองก่อนที่จะเป็นโรคนะคะ
อันนี้ก็มาตรวจคัดกรองโรคหัวใจให้นะคะ โดยใช้คะแนน ที แปด รามานสกอร์นะคะ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าอุดตันนะคะเราก็จะมีการประเมินโดยใช้คะแนนนี้ตอบคำถามประมาณหกข้อนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่เพศสูบบุหรี่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงสูบบุหรี่หรือเปล่าเราก็จะมีคะแนนให้ ถ้าคะแนนความเสี่ยงปานกลางหรือว่าความเสี่ยงต่ำก็ให้ให้ปรับพฤติกรรมการดูแลตัวเองการออกกำลังกายการหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง แต่ถ้าความเสี่ยงสูงก็มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจในอีกสิบปีข้างหน้ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้นะคะ นอกจากประเมินคัดกรองโรคหัวใจแล้วเราก็จะมีการสาธิต ว่าพิษภัยของบุหรี่ต่อโรคหัวใจเป็นยังไง ถ้าสูบบุหรี่ไปแล้วโรคหัวใจ มันจะไป ยังไงกับหัวใจนะคะควันบุหรี่ตรงนี้โดยคุณทัศนียานะคะแล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็มีเรื่องของคุณ เภสัชนะคะเรื่องการ ตรวจเช็คยาให้โดยเฉพาะยารักษาโรคหัวใจนะคะก็เอามาช่วยดูนะคะขอบคุณค่ะ
ขวาซ้ายขวาใช้เวลาประมาณหกนาทีนะคะแล้วก็ สามนาทีนะคะแล้วก็นั่งพักนะคะใช้มือจับชีพจรนะคะเป็นจำนวนนะคะหนึ่งนาทีค่ะแล้วเราก็จะมีนะคะตารางชี้วัดนะคะว่าหัวใจของท่านนะคะอยู่ในระดับไหนหรือเอาง่ายกว่านั้นนะคะออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินทดสอบว่าหัวใจของท่านนะคะทำงานได้ดีหรือไม่ก็คือนะคะให้มีเหงื่อซึมตามใบผมมีอาการหายใจหอบถี่เล็กน้อยก็จะช่วยทำให้หัวใจท่านนะคะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะโดยออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะสัปดาห์หนึ่งสามวันขึ้นไปวันละสามสิบนาทีค่ะ
ไอ้นี่แค่นี้ถือว่าแบบไม่ขยับขาเลย แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ออกมาสโลปนะคะ
ก็เลยแก้ฟอทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ
จากห้าสิบพรรษานะคะ
จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่เหลือไม่อีก
อสมที่ไหนคะเนี่ย
เอาใจแลกใจยังมีหมอรักไป เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บร กษายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้